นวบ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  โอ้หลังใต้ต้นไม้ที่ผมบอกว่าไม่กินเลยมาปักทีไรก็ แต่ครั้งนี้กินนะผมครั้งนี้ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งแล้วผมก็เลิกงานเสร็จผมก็มาหาปักเบ็ดนะครับผมคืนนี้ผมก็พาทุกคนมาหาปักเบ็ดอีกแล้วเบ็ดทั้งหมดก็มี20หลังเหมือนเดิมครับผมเหยื่อก็ เหยื่อเขียดแตงโมกับไส้เดือนเนาะวันนี้มาหมายข้างทางครับผมจะได้ยินเสียงรถหน่อยครับผมลุ้นกันนะว่าคืนนี้จะหมานไหมอย่าฝนตกก็ใช้ได้ครับผม มาหลังแรกครับหลังแรกใส่เขียดแตงโมเนาะ จะได้ยินเสียงรถหน่อยนะครับผม จะได้ยินเสียงรถหน่อย ว่าจะหมานหรือเปล่าคืนนี้ หมายเก่าหมายเดิมหมายเก่าหมายเดิมหมายไหนมีปลาก็ไปหมายนั้นเนาะ ลุ้นกันลุ้นกันว่าจะหมานไหม นวบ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  ไม่พูดอย่าง ไปครับผมปักเนี่ยลงไปด้านล่างเนี่ยน้ำฟองน้ำเหลืองเนี่ยครับไปครับ หลังที่สองนี่จะปักใกล้ๆกันนะเนาะตรงข้ามกันเลยครับ หลังที่สองเหยื่อไส้เดือนนะผมลุ้นกันเนาะว่าจะหมานไหม คลิปก่อนข้างก่อนนี่โหหมานมากเลยนะครับได้กบตัวหนึ่งได้ก็ได้ปลาช่อน2-3ตัวเนาะ พอหมานเลยครับผมโหคลิปก่อน ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะหมานไหมลุ้นกันลุ้นกันตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งแล้วเกือบจะ2 ทุ่มแล้วผมกว่าจะปักเสร็จก็ประมาณสัก3-4 ทุ่มมั้ง โอ้โหทำไมมันอย่างเงี้ยปักแน่ๆนะผม เดี๋ยวมันลากเบ็ดหายเซ็ต เขาบอกว่าหมายนี่หมายข้างทางเนี่ยครับปลานิลเยอะนะเขาบอกว่า มีไม่มีไม่รู้ไม่เคยได้เลยครับปลานิลน่ะเนาะ นี่ก็เหยื่อไส้เดือนครับหลังนี่ก็ ไม่รู้จะได้ปลานิลหรือเปล่า รถเขาขุดร่องนี่ง่ายหน่อยครับไม่ค่อยรกเท่าไหร่ อยู่ห้องก็อากาศก็ร้อนครับผมมาหาปักเบ็ดเล่นดีกว่าเนาะ เผื่อจะได้ตัว แน่ๆนะ ลุ้นต่อลุ้นโต ตอนนี้ก็มาด้านในแล้วนะครับโอ้โห รู้สึกว่าเขาจะเนี่ยครับเขาจะเทคอนกรีตนะครับเนี่ยดูรอยเดี๋ยวครับ ผมว่าอีกไม่นานเนี่ยคงไม่ได้มาปักแล้วแถวเนี่ยเขาได้สร้างบ้านครับผมดูดิครับเขาเทคอนกรีต ให้ทำถนนใหม่ครับ ว่าอีกหน่อยนี่หมายนี่คงเราคงไม่ได้มาเนาะ <laughs> นี่หลังนี้ไส้เดือนครับผม เขาเทคอนกรีตใหม่ทำทางครับโอ้เสียดายเลย หมายก็ยิ่งหายากอยู่ด้วย หมายก็ยิ่งหายากอีก ทำยังไงดี หน่วยเขาจะสร้างบ้านนะครับอย่างนั้น ดูดิครับรอยาวไปถึงในหมดเลยครับผม นี่ครับผมเขามาทำทางเนี่ยครับมาถึงนี่แล้วผมเนี่ยเขาปรับดินมาถึงนี่แล้วครับ หลังนี้เกตโมเนาะ เขาปรับทางมาถึงนี่แล้วผมว่าน่าจะ ทำถนนใหม่ แล้วไม่โคตักขนาดนี้ครับ ลุ้นกันนะว่าจะมีตัวไหมจะมีปลาหรือเปล่า อีกหน่อยก็คงไม่ได้มาละมาในไม้มาอย่างเงี้ย ลุ้นกันลุ้นกัน ผมนี่ปักไม่มากหรอกครับผม แต่20หลังก็พอละ หลังนี้ไส้เดือนเนาะ หมายก็ไม่ค่อยมีเขามาทำทางอีกแล้ว อีกหน่อยก็คงไม่ได้ปักแล้วครับหมายนี้เนาะโอ้เสียดายเสียดาย <laughs> นี่แหละครับอยู่ใกล้ชุมชนเนาะอยู่ใกล้บ้าน อยู่ใกล้หมู่บ้านก็อย่างนี้เลยครับ ดินแข็งนะครับผมดินแข็งหน่อย ดินมันแข็งหน่อยฝนไม่ตกเลย ปักแน่นๆครับ เดี๋ยวมันลากเบ็ดหายเจ็บ ลุ้นกันลุ้นกันไป20หลัง มาทุกครั้งก็จะปักตรงนี้ตลอดครับแต่ก็ไม่เคยได้เลย ใต้ต้นไม้เนี่ยครับ เก็บจะโม้ครับผมเก็บจะโม้ กว่าจะปักเสร็จก็ประมาณสัก2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะมั้งใช้เวลาหน่อยครับเนาะ ใช้เวลาหน่อย ผมได้ยินเสียงเครื่องบินน่ะน่าจะเป็นเครื่องบินครับ เครื่องบิน ปักแน่ๆครับผมเดี๋ยวมันหายแค่ ลุ้นอากาศเย็นเลยครับ ด้านหลังนี้นี่ปากท่อหน่อยนะ หลังนี้ปากท่อไม่รู้ว่าจะมีปลากดปลาดุกหรือเปล่าครับหลังนี้ไส้เดือนเนาะ เบ็ดที่ซื้อมาใหม่นี่มันไม่ค่อยดีแล้วผม ขึ้นลาเร็วมากขึ้นลาเร็วมากเลยมันสู้เบ็ดที่ผมอันเก่าไม่ได้เลยครับ ขึ้นลาหมดแล้วผมไม่รู้จะทนหรือเปล่าเนี่ย เบ็ดใหม่นี่ไม่ค่อยทนเท่าไหร่ครับถึงแม้มันจะยาวแต่ขึ้นลาหมดเลยครับ ขึ้นลาหมดเลย อันนี้เราปักนี่เนาะที่มันเชื่อมต่อกับอันนี้ครับหนองใหญ่นี่ครับ อันนี้ในน้ำคลองน้อย สองหลังนี่ปักนี่เนาะน้ำคลองเล็กนะครับสองหลังนี่ ส่วนหลังนี้นี่ ใช้เจตโมครับผม น้ำคลองเล็กที่เชื่อมต่อเนี่ยครับที่ทุ่งนาเนี่ยครับ ลุ้นกันลุ้นกันว่าจะมาไหม นวบนวบนวบ ไปครับผมปักหลังต่อไป มาครับผมมาครับปักหลังสุดท้ายทุกคนดูเลยเนาะหลังสุดท้ายเขตโมครับผมหลังสุดท้าย เดี๋ยวเราก็เดินดูกลับขึ้นไปแล้วว่าจะหมานไหม ไม่รู้กี่โมงแล้วตอนนี้นะครับ ไม่ดูนาฬิกาเลย เดี๋ยวปักหลังสุดท้ายลุ้นกันลุ้นกันว่าจะหมานในรอบแรก ตอนนี้กลับเดินดูกลับขึ้นไปครับ ว่าจะหมานหรือเปล่า ไปทุกคนไปครับผมเดินดูกลับขึ้นไปแล้วว่าจะมาแค่ตัวไหมไปครับผม เดินดูมาหลายหลังแล้วครับผมไม่หมานเลย เหลืออีกสองหลังครับลุ้นเนาะ น่าจะหลังแรกหลังที่สองนี่แหละครับ โอ้หลังนี้หมาแล้วทุกคน น่าจะปลานี้เนาะโอ้ทำไมมันลอยอย่างเงี้ยทำไมมันจมอย่างเงี้ยมัน อย่าบอกว่าใกล้ตัวแล้วเดี๋ยวมันจมนะโอ้โหปลานี้นะผม โอ้โหน่าติดนานนะครับ น่าติดตั้งแต่เช้าเนาะดูดิครับอ่อนล้าเลยครับผม นี่ครับ ติดอันนี้แน่หลังที่สองครับผม ไอ้มาเลยครับผม นี่ดูดิครับทุกคนโอ้น่าจะติดนานนะครับดูดิครับ <laughs> ผมว่ามันน่าจะติดนานเนาะติดหลายชั่วโมงนะครับผมกว่าจะปักเสร็จโอ้โห 2-3 ชั่วโมงครับเนี่ย ดูดิครับ ดิ้นไม่ดิ้นเลยครับผมเนี่ย ผมว่าแล้วมันมีปลานิลเนาะผมว่าแล้ว ไอ้ติดนานนะเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงอ่ะมันขึ้นหายใจไม่ได้เนาะ <laughs> นี่ครับผมหมานนะผมโอ้โหนี่ครั้งที่หนึ่งนี่ไม่กินนะผมเนี่ยเขียดห้อยครับผมไม่ถ่ายทุกคนดูแล้วเนาะเดี๋ยวเราขอพักสัก ชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงหน่อยครับเดี๋ยวค่อยไปลุ้นเนาะตอนนี้ก็3 ทุ่มแล้วผม3 ทุ่มกว่าๆแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นนี่ครับ ดูเดี๋ยวดูครับมันพันนะครับโอ้โห เดี๋ยวใส่ไส้เดือนต่อครับผมไส้เดือนต่อ โอ้โหนึกว่าจะไม่หมาแล้วทุกคนหมานอยู่ครับผมหมานอยู่หมานปลานิลมาตัวนึงครับตัวใหญ่แล้วผม5 นิ้วอ่ะเนาะ หมานหลังที่สองว่ะเหยื่อไส้เดือนครับ เดี๋ยวเราลุ้นทิ้งไว้ประมาณสักชั่วโมง2 ชั่วโมงเราไปดูอีกรอบนึงเนาะ แล้วนี่ผมขอพักก่อนนะผมแล้วก็จะขังปลานิลไว้ไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่านะครับผมมันน่าจะทิ้งระยะห่างผมปล่อยผมจะปักเสร็จนี่เกือบ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงครับมันก็เลยนะเนาะมันน่าจะติดตอนแรกๆครับผมมาเลยครับผมมาเลยโอ้โหเนื้อจะไม่มาแล้วรอบที่เดินกลับขึ้นมาครับผม ไปทุกคนตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูรอบแรกว่าจะหมานไหมนี่ครับผม ปลานิลที่ผมได้เมื่อกี้เนี่ยครับ มันเอ็กซ์โมเล่แล้วผมเนี่ยเอาขี้ออกเรียบร้อยเอาไว้นี่เนาะ นั่นแหละติดนานแล้วผมเราไปดูเนาะด้านหลังผมหน่อยครับผมที่ผมจะปักขึ้นมาเงี้ยเราไปดูหลังแรกนะว่าจะหมานไหมตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้วผมลุ้นกันลุ้นกันไปครับผม หลังแรกยังไม่กินเลยครับหนิมซิ่งครับผมเขียดยังห้อยครับนี่ขาวจุลขาวจุล นี่ครับผมหลังที่สองจะอยู่ใกล้ๆหลังแรกครับ อยู่ตรงข้ามกันแล้วผมหลังแรกที่เราได้ปลานิลหลังที่สองครับไม่ใช่หลังแรก หลังที่สองหนิมซิ่งครับผมเหยื่อเหลือเดียวเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วนะสามหลังที่สามก็ น่าจะเป็นเหยื่อไส้เดือนครับผม หลังที่สามไม่กินครับเหยื่อไส้เดือนยังอยู่ครับผม มาดูหลังนี้หลังนี้เมื่อเช้าผมลืมถ่ายครับผม หลังนี้ผมปักเป็นเหยื่อเลยนะเหยื่อไส้เดือนครับ ปักเบ็ดกบครับผมเมื่อกี้ผมเห็นกบตัวใหญ่แล้วไม่รู้จะกินหรือเปล่า โอ้ ยังเนี่ยห้อยครับผมหลังนี้ปักเบ็ดกบเนาะ นี่ครับทุกคนที่ผมว่านะที่เขาเทคอนกรีตเนี่ยครับ เขาจะทำถนนใหม่เนี่ยครับดูเรียบยาวไปถึงปุ้นเลยครับผม ผมว่าอีกหน่อยคงไม่มีหมายปักเบ็ดแล้วครับเนี่ย หมายเนี่ยคงไม่ได้มาแล้วทำถนนใหม่แล้วครับ อีกหน่อยก็ ตั้งเสาไฟฟ้าแล้วเนาะ <laughs> ไม่ค่อยมีหมายแล้วหมายก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้ว หลังนี้ไม่กินครับผมเหยื่อยังอยู่ครับเหยื่อไส้เดือนครับนี่มันอยู่ใกล้ชุมชนก็แบบนี้แหละครับหาหมายไม่ค่อยมีเลยช่วงนี้ อยู่ใกล้ชุมชนเขาก็จะทำทางทำถนนทำอะไรไม่รู้ โอ้หลังนี้ ผักตบชวามันห้อยอยู่เนี่ย เดี๋ยวเขี่ยผักตบชวาครับ ดูมาหลายหลังแล้วครับ ยังเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บอยู่เลย ปลาดุกปลากดไปไหนหมด หลังนี้เหยื่อไส้เดือนหายแซบหายแซบอะ <laughs> หนิมซิ่งหนิมซิ่งตลอดอะหลังนี้เนี่ย <laughs> โอ้ เขียดยังห้อยตรงนงนงนะครับ ดูหลังที่น้ำไหลนี่เนาะหมานไหม น้ำที่น้ำไหลก็หนิมซิ่งอีกละ เหยื่อยังมีอยู่นะครับเหยื่อไส้เดือนอ่ะ <laughs> ปลาไปไหนหมดเนาะปลาไปไหนหมด มาดูหลังที่ต่อจากหลังเมื่อกี้ครับ หลังนี้ก็หนิมซิ่งละ เขียดยังอยู่เลยครับผมเนี่ยนี่ เขียดยังอยู่เลยรู้สึกว่าน้ำจะลดนะเดี๋ยวเอาเขียดลงนะครับ ปลากดปลาดุกปลาช่อนไปไหนหมดเนาะ ไม่เห็นตัวเลยครับครั้งนี้ ไม่ใช่ว่าหมดหนองหมดตัวแล้วก็ ดูหลังนี้ หลังนี้ก็เขียดยังอยู่ครับเนี่ยเดินมานวบนวบนวบในสักหลังก็ยังดีเนาะ อันนี้หนิมซิ่งหนิมซิ่งอ่ะเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บอ่ะ <laughs> หลังนี้ก็เหยื่อไส้เดือนครับ โอ้โหผมว่าได้ตัวเดียวแล้วมั้งผมว่านะ ก็ได้ยินเสียงปลาตีเหยื่อนะทำไมมันไม่กินเหยื่อเลย ดูหลังนี้หลังนี้ก็เขียดตะโมหลังเนี้ย นี่หนิมซิ่งครับผมหนิมซิ่ง ดูตรงข้ามมันนะครับ ผมเห็นกบตัวหนึ่งมันนั่งอยู่ที่เนี่ยเมื่อกี้ครับ อันนี้เบ็ดกบเนาะเบ็ดกบนี่ ดูในพรุ่งนี้เช้านะครับนี่ห้อยนะไส้เดือนครับ หาอยู่หากินก็แบบนี้แหละบางครั้งก็ได้บางครั้งมันก็ไม่ได้นะ หลังนี้ก็หนิมซิ่งอีกแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเหยื่อเขียดจะโม้หมดเลยเนาะเดี๋ยวเหยื่อไส้เดือน มันปลาไม่ทันปลาเล็กครับ หลังนี้ครับ หลังนี้ก็หนิมซิ่งอีกแล้วเบ็ด20หลังอย่าบอกนะได้ปลานิลตัวเดียวอ่ะไม่ใช่ลายเนอะ <laughs> ดูหลังนี้เอ้าทำไมหลังนี้เบ็ดกงครับ เบ็ดกงอยู่เปล่า อยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่า โอ้ อยู่หรือเปล่า โอ้อยู่ครับผมอยู่ครับอยู่ครับเดี๋ยวอยู่ครับผม อย่าดูนะเดี๋ยวดูตัวใหญ่เลยครับเดี๋ยว ไม่รู้จะอยู่เปล่าเนี่ย ที่มันก็ชันนะผม <laughs> ปักเนี่ยนะครับ มันชันนะมันพันเนี่ยครับโอ้ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่เลยเอายังไงเนี่ย โลก็ไม่ได้ครับมันลึกครับผมเนี่ย เดี๋ยวต้องค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆค่อยๆเบ็ดก็ยาวครับ พันนะ มันพันยังไงเนี่ย เดี๋ยวต้องค่อยๆครับผมมันยังไม่ดิ้นเท่าไหร่ โอ้โหตัวใหญ่แล้วทุกคน เดี๋ยวใจเย็นๆ นี่ ดีนะมันไม่ดิ้นครับนี่โอ้ตัวใหญ่เลยครับอันนี้เหยื่อไส้เดือนครับเนี่ยนี่เหยื่อไส้เดือนเหยื่อยังติดปากเลยครับผมหมานเดี๋ยวเก็บปากเขาเดียวไม่ดิ้นเนาะ ดีนะทุกคนเนาะมันไม่หลุดอ่ะมันพันยากครับผมตัวใหญ่เลยครับ กิก โอ้โหนี่ครับผมโอ้โหมันน่าจะอ่อนล้านะครับนี่ไม่ค่อยเต้นเลย น่าจะเหนื่อยมันติดนานนะ มาแล้วมาเดี๋ยว เปิดถุงมานะครับเดี๋ยวมันหายเซ็ต มาเลยตัวใหญ่เลยครับผมโอ้โหตอนนี้ก็ 4 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ 4 ทุ่มครึ่งแล้ว เหยื่อไส้เดือนนะครับเนี่ยไม่ใช่เหยื่อเขียดโมครับ แน่นเลยครับ ติดแน่นเหมือนกันนะเนี่ย ขนาดเอามือแง้มยังไม่ออกเลยครับ ได้แล้วได้แล้ว นี่โหมาเลยทุกคน ขึ้นบ้านอย่างเสือครับผมมา เหยื่ออันนี้ใส่เขียดโมเนาะเดี๋ยวเหยื่อไส้เดือนมันไม่ทันปลาเลยครับ ลุ้นอีกลุ้นอีก ปลาธรรมชาติเนาะได้แค่นี้ก็หมานนะครับผม ดูหลังปากท่อนี่ หลังปากท่อน้อยผมใส่เขียดโมครับ อันนี้ไม่กินนะผมรู้สึกว่าเขียดมัน นี่ครับอยู่ผิวน้ำหน่อยนะเดี๋ยวลงหน่อยเอาลงหน่อยมาครับผมเหลืออีก2หลังครับ หลังนี้ผมใส่เป็นเนี่ยครับกบเนาะ มาทีไรนี่กบมันกระโดดลงน้ำตลอดครับ นี่ผมใส่เหยื่อกบ นี่ ไส้เดือนครับเดี๋ยวเป็นไส้เดือนดีกว่าเนาะนี่ห้อย สักคืบมึงเนี่ยครับจากพื้นเนาะเผื่อว่ากบมันมาหากินครับไปดูหลังสุดท้ายดีกว่าครับรุ่นหลังสุดท้ายตอนนี้ก็ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วมั้ง รุ่นหลังสุดท้ายนะ หลังสุดท้ายหนิมซิ่งครับผมนี่ หนิมซิ่งหลังสุดท้าย <laughs> เขียดห้อยตรงลงไปเดี๋ยวเราดูกลับขึ้นไปนะว่าจะหมานไหม ในระหว่างเดินกลับมาครับได้ยินเสียงปลาดิ้นครับผม เนี่ยมันหลุดหรือเปล่า หลังนี้ โอ้ยังไม่หลุดครับผมยังไม่หลุดยังไม่หลุด นี่ โอ้โหมาเลยครับมาเลยคืนนี้ เขียดโมเปลี่ยนเขียดโมเมื่อกี้เนี่ยครับเนาะ <laughs> มาเลยมาเลย ต้องค่อยๆครับผมเนาะ เบ็ดมันยาว นี่ครับผมนี่มา แล้วของนี่ใหญ่เลยครับ โอ้ขาวโจโลขาวโจโลเดี๋ยวขอเก็บปลาครับผมหมานเลยครับคืนนี้หมานเลยเหยื่อเขียดโมเนาะหมานเลย เดี๋ยว เปิดถุงเรียบร้อยเดี๋ยวใส่ในถุงดีกว่าครับเดี๋ยวมันหลุดหายแซ่บนะ <laughs> เดี๋ยวมันหลุดหายแซ่บเลย หมาเลยคืนนี้หมาเลย ขึ้นบ้านอย่างเสือครับผมปักไว้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาลุ้นอีกรอบนึงครับ เปลี่ยนไปเขียดจะโม่หมดเลย ง่ายครับนี่ เจ๋งเป้งครับผมเจ๋งเป้งมาแล้วมาแล้ว <laughs> ลุ้นต่อแล้วลุ้นต่อ โอ้โหมาเลยทุกคนนักกึกกึกครับผมนักกึกกึก คืนนี้มาได้ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาลุ้นอีกรอบนึงนะว่าจะมาอีกไหมแต่คืนนี้ไม่แห้วแล้วผมไม่แห้วแล้วไปกลับบ้านดีกว่าทุกคนนะ คืนนี้ก็หมานแล้วเนื้อจะไม่หมานแล้วครับ <laughs> พูดเสียงดังไม่ได้นะเพราะว่าพอดีว่าเนี่ยหลังบ้านเขาผมเดี๋ยวเขาจะว่าเดี๋ยวเขาจะด่าเขา <laughs> ตอนนี้ก็ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วผม กลับบ้านดีกว่าพรุ่งนี้เช้าลุ้นต่อลุ้นต่อ คืนนี้ขึ้นบ้านอย่างเสือแล้วไปผมกลับบ้านดีกว่าทุกคน สวัสดีครับทุกคนสวัสดีตอนเช้าเนาะไปเราไปดูนะว่าเช้านี้จะหมันไหมเมื่อคืนนี้หมานมากเลยครับผมตอนนี้ก็ผมมาก็มาเช้าหน่อยครับตี 4กว่าๆแล้วผมไปเราไปดูเนาะเราจะไปดูด้านนอกครับเดี๋ยวก็ดูกลับขึ้นมาแล้วก็เข้าไปด้านในเลยครับไปครับผมดูเนาะ ตอนนี้ก็ตี 4 ครึ่งแล้วครับผม ตี 4 ครึ่งแล้ว หลังแรกกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่หมานเลย <laughs> เขียดยังอยู่ห้อยอยู่เหมือนเดิมเลยทุกคน ไม่มีอะไรมาต่อเลยครับ อย่าบอกไม่มีปลาละ หมายก็สวยนะเนี่ย น้ำคลองเล็กๆเนี่ยครับ นี่ เดี๋ยวค่อยมาเก็บครับ ดูหลังตรงข้ามที่ได้ปลานิลเมื่อคืนนี่ครับ มีอาการครับผม มีอาการ มีอาการครับ นี่ นวบ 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 เมื่อกี้ผมเดินผ่านยังไม่มีอาการเลย เนื้อไม่ติดครับ ติดอยู่ ติดอยู่ ไม่รู้ปลาเลยครับ ลุ้นเลย โอ้โห ปลานิลอีกแล้วทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวครับ เบ็ดมันยาวครับ ปลานิลไหนทุกคน นี่ นี่ โอ้ หลังนี้หมานมากครับ หลังที่สองนี่ นี่ นี่ หลุดแล้ว หลุดพอดีเลยครับ <laughs> นี่ทุกคน นี่ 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 โอ้โห หมานเลยครับผม ว่าแล้ว ปลานิลมันเนี่ยครับ มันเนี่ย มันเขาบอกมีเยอะนะ เดี๋ยว เดี๋ยว อะไร <laughs> นี่ นี่ครับ นี่ นี่ ตัวใหญ่ทุกคน นี่ ตัวใหญ่เลยครับผม ตัวใหญ่แล้ว ไม่รู้หลังที่สองนี่ใส่เขียดหรือว่าใส่ไส้เดือนเนาะ จำได้น่าจะไส้เดือนแล้วทุกคน มาละครับ มาละ มาละ โอ้โห เช้านี้อากาศเย็นๆเลยครับ ตอนเช้านี่ โอ้ หมานๆครับผม ให้ทุกคนดูจ่าๆแล้วนี่ <laughs> หมานๆครับ เปิดตัวหมานเลย นักกึกกึก นักกึกกึก ครับ ผมบอกแล้วว่าปลานิลมันเยอะ เขาบอกอะครับ ได้ยินเขาว่าอย่างนั้นนะครับผม นี่ หมาน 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 ไป ลุ้นหลังต่อไปครับผม แค่หลังที่สองแล้วเนี่ย โอ้โห เช้านี่หมานเลยครับ เปิดตัวมาก็หมานแล้วเนาะ <laughs> ดูหลังที่นี้ครับ หลังที่สามครับ หลังที่สาม เหยื่อหายแซบครับผม เหยื่อไส้เดือน ลุ้นต่อไป ลุ้นต่อไป ปลานิลเมื่อกี้นี่โห ดีนะ มันไม่หลุดตอนที่กำลังยกนะครับ มันหลุดตอนขึ้นฝั่งครับผม ดีเนาะ โห ตัวใหญ่เลย หมานเลย ดูหลังนี้ครับ หลังที่เราใส่เบ็ดกบ ไม่รู้จะมีกบไหม หนิมซิ่งครับผม หนิมซิ่ง มันไม่มากินเลยครับกบ <laughs> นี่ นี่ ห้อยนะครับ เหยื่อครับผม เหยื่อไส้เดือนยังอยู่ที่เดิมเลย <laughs> ตอนนี้ก็เข้ามาด้านในอะนะครับ เรามาดูเนาะ ด้านในจะส่วนมากจะเป็นเขียดตะโมครับผม ผมจะถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวครับ ถ่ายตอนที่มีปลา ตอนนี้ปลากินดีกว่า หลังนี้เขียดยังอยู่ห้อยนะครับผม ห้อยเหมือนเดิมอยู่เลย นี่ หาอยู่หากินก็แบบนี้แหละครับ บางครั้งก็ได้ บางครั้งก็ไม่ได้ <laughs> ดูหลังนี้ดีกว่า โอ้ หลังนี้ หลังนี้ติดครับผม หลังนี้ โอ้ เรียบร้อย ตุยเรียบร้อยครับผม ตุยเรียบร้อย <laughs> นี่ ตุยเลยครับ หมาน หมาน หลังนี้ก็เขียดตะโมเหมือนกันครับ นี่ ดูสีเปลี่ยนเลยครับ <laughs> ดูสีเปลี่ยนเลย เดี๋ยวก็พอได้เนาะ แล่แล้วก็ตากแดดได้อยู่ครับ นี่ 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 ปลาตอดดีขนาดละ ตุ๊บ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 เนี่ยครับ ปลาอะไรไม่รู้ ตอดเหยื่อ ตอดหากินครับ นี่ มาแล้วทุกคน แล่แล้วก็ตากแดดได้อยู่ครับเนาะ มาแล้ว มาแล้ว ผมจะถ่ายแค่ตอนที่ติดปลาเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว ถ่ายตอนที่ได้ปลาดีกว่า ไป ลุ้นต่อไปครับ มาทุกครั้งก็ไม่ได้นะปลานิลน่ะ เพิ่งมาได้ครั้งนี้ครับผม <laughs> หลังนี้ล่ะ หลังนี้เหยื่อหายแซบครับผม มันหลุดหรือเปล่า ผมดูมาหลายหลังแล้วครับผม เขียดยังห้อยอยู่อะ อีกอย่างน้ำมันลดเนาะ เขียดมันก็เลยลอยอะครับ ให้หลังนี้ หลังนี้เขียดหายแซบครับผม ไม่รู้หลุดหรือเปล่า <laughs> ไป ลุ้นหลังต่อไปครับผม ดูหลังนี้ครับ หลังที่หมานปลาช่อนตัวใหญ่เลยครับ หลังนี้รู้สึกว่าน้ำมันลดนะครับเนี่ย นี่ ดูดีครับ เขียดยังเขียดลอยแล้วครับผม น้ำมันลด หลังนี้ หลังนี้อาการเลย หลังนี้ก็ หลังนี้กบไปไหนหมดอะ นึกว่ามันจะกินซะหน่อยเนาะ หลังสุดท้าย ดูหลังสุดท้ายนะครับ หลังสุดท้ายก็ไม่น่าจะกินนะ ดูไกลๆก็หนิมซิ่งหนิมซิ่งอะ <laughs> เอ้ย น่าจะได้ปลานิลตัวเดียวครับ ดีกว่าไม่ได้สักตัวเนาะ นี่ครับผม หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายหนิมซิ่ง ไป เก็บเบ็ดกลับบ้านดีกว่าทุกคน ได้ปลานิลตัวเดียวก็เหลือเฟือแล้วครับ อยู่คนเดียวได้แค่นี้ก็พอแล้ว ไป ไป ในระหว่างที่เก็บเบ็ดกลับมาครับ หลังนี้นวบครับผม หลังนี้ หลังนี้ นวบ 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 โอ้ หลังใต้ต้นไม้ที่ผมบอกว่าไม่กินเลย มาปักทีไรก็ แต่ครั้งนี้กินนะผม ครั้งนี้ เหยื่อเขียดตะโม น่าจะเป็นปลาดุกครับ นี่ ปลาดุกกินเขียด ต้องค่อยๆนะ พอดีว่าเบ็ดมันยาว อีครับผม หมาน หมาน หมานปลาดุกละ ว่าถามหาปลาดุกอยู่ครับ ตอนเช้ามาอีกตัวนึงครับผม นี่ โอ้โห ท้องป่องเลยครับ ท้องป่องเลย เดี๋ยวๆ ขอเก็บปลาครับผม จะจะเลย จะจะเลย นี่ โทษทุกคน หมานปลาดุก ปลาดุก นี่แหละที่ผมยังไม่เก็บเบ็ดนะครับ เดี๋ยวได้ลุ้นตอนเดินเก็บเบ็ดกลับมาเนาะ นี่ อื้อหือ นี่ครับผม จะจะเลยครับผม ปลาดุกกินเขียด <laughs> ทุกครั้งจะกินไส้เดือนเนาะ แต่ครั้งนี้กินเขียดครับ มาละ มาละ ตอนนี้ก็ตี 5 ครึ่งแล้วนะ เกือบจะตี 5 ครึ่งแล้วตอนนี้ครับ อันนี้ไม่ค่อยรีบเท่าไหร่วันนี้ มีเวลาอยู่ ถ้าตื่นสายอย่างเงี้ย กลัวไม่ทันเนาะ แต่ครั้งนี้มาเช้าหน่อยครับผม หมาน หมาน อื้อหือ ทำไมปลาดุกนี่ทำไมเป็นสีชมพูครับ ปลาดุกอุยหรือเปล่า มาละ มาละ เอา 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 ไม่อยากเข้าอ่ะ ไม่อยากเข้าหรืออะไรอ่ะ มันอ่อนล้าเริ่มล้าแล้วครับผม มาแล้ว มาแล้วนะครับ นักกึกกึกทุกคน นักกึกกึกเลย โอ้โห มาแล้วทุกคน นี่ครับผม นักกึกกึกเลย นักกึกกึกเลย เบ็ด 20 หลังนี่แหละ ไม่ต้องหาเยอะเนาะ ปักแค่ 20 หลังก็พอกินแล้ว เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูที่บ้านดีกว่าเนาะ พอดีว่านี่ ไอ้นี่มันจะมีเขียดด้วย กลัวเขียดมันจะกระโดดแล้ว ผมก็ลืมเอาที่ใส่ปลามาแล้วผม อันที่ใส่ปลาที่มันเป็นตะข่ายนะ ผมก็ลืมเอามาครับ ก็ไม่ให้ทุกคนดูตอนนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูที่บ้านดีกว่านะทุกคน ตอนนี้ก็ตี 5 ครึ่งแล้วผม วันนี้มีเวลาถ่ายครับ เมื่อครั้งก่อนนี่เสียดายเนาะ ไม่มีเวลาถ่ายเลย ตื่นสายด้วย ก็เลยรีบกลับรีบเก็บรีบอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> ก็เลยไม่มีเวลาถ่ายนะ แต่ครั้งนี้นี่มีเวลาถ่ายนะครับ หมายเดิมๆ เงี้ย โอ้โห ดีนะมันมีปลาครับ ไม่รู้ว่าคลิปต่อไปหรือว่าครั้งต่อไปนี่ เราจะได้มาใส่หรือเปล่านะ เห็นเขาทำถนนเนาะ เห็นเขาทำถนนแล้วก็ตั้งเนี่ยครับ เสาเนี่ย เสาไฟเนี่ยครับ ตั้งไฟกิ่งเนี่ยครับผม ไม่รู้ว่าจะได้มาถ่ายหรือเปล่า หมายก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนี่ย แล้วก็เขาก็มาก่อสร้างมาเทคอนกรีตเนี่ย หมายก็หายากทุกวันทุกวันครับ นี่แหละ มันอยู่ใกล้ๆ ชุมชนเนาะ มันก็เลยหายากครับ ผมก็หากินแบบนี้แหละ หากินแถวด้านหลังบ้านคนอื่นเนี่ยครับผม <laughs> ก็พอหาได้ครับ ก็พอหาได้เนาะ ไปกลับบ้านดีกว่าทุกคน คลิปหน้านี่ผมคิดว่าจะไปใส่ตุ้มปลาไหลครับผม เขียดเหลือเยอะเลยครับผม ใส่ตุ้มปลาไหลดีกว่าเนาะ คลิปหน้านะครับ ลุ้นกันเนาะ รอติดตามกันนะครับผม ไปกลับบ้านดีกว่าทุกคน ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมกันเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ อย่าพลาดคลิปต่อไปแล้วคน ลุ้นๆ วันนี้ <laughs> สวัสดีครับผม มาละ มาละ นี่ครับทุกคน มาถึงห้องแล้วครับผม เดี๋ยวให้ทุกคนดูจ่าๆ เนาะ นี่โห มาเลยเนาะ มาเลยครับผม ได้ทั้งปลานิล ปลานิลได้สองตัว อีกตัวหนึ่งแช่น้ำแข็งไว้ครับ แล้วก็ปลาช่อนอีกสามตัวเนาะ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ ตายละตัวเนี้ย แล้วก็ปลาดุกตัวหนึ่งนะครับ โห อยู่คนเดียวอย่างงี้กินไม่หมดแล้วมั้ง <laughs> นี่ครับ หมาน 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 นี่ นี่ครับ ปลานิลตัวใหญ่เลยนะ นี่ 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 เจ๋งเป้งครับผม เจ๋งเป้ง นี่